มีหนองด้วยรบ อืม ทุกคนตอนนี้ผมแวะข้างทางถนนนะครับผมกำลังจะไปกินข้าวแต่ผมเจอ ตลาดผลไม้ใหญ่มากนะครับแต่ผมคิดว่าผมจะแวะดูมีอะไรในตลาดนะป่ะ โอ้ผลไม้เยอะมาก อืม ข้างข้างถนนนะครับ ผลไม้เยอะทาง ปลาแห้งก็มีฮะ อะไรนะ ปลาทูเหรอปลาทูแห้ง โอ้ เอ่ออันนี้เรียกว่าผลไม้แห้งใช่ปะ
ไม่ใช่ อ่า มีผลไม้ ใช่ มีผลไม้อบแห้ง
อบแห้งโอเค
ผลไม้สด
ครับผม
จ้า
มีทุเรียนด้วย ใช่ใช่ หมอนทองหนูเรียนหมอนทอง
แล้วก็มีสับปะรด
ครับ มีสับปะรดนะครับแต่เราจะเดินดูก่อนมีผลไม้น่ากินอะไรแล้วก็เราจะสู้กินนะครับ แต่เราจะเดินแต่มีเยอะมากผลไม้ อ้วนทำไมเยอะจังอันเนี้ย
เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งผลไม้ข้างทางของระยอง
อ๋อฮะ ของอะไรนะ
ของระยองจังหวัดระยองใช่
ระยองใช่ปะ อ๋ออันนี้ที่ทางไปอันนี้ไประยองก็ได้โอเค
เดินมา
ทุกคนผลไม้เยอะมาก อ้วนจะชิมอะไรดีกว่า
อ่าเดี๋ยวดู
จะซื้ออันไหนอ่ะ ฮะ โอเค
คุณแม่จะซื้ออะไรคะวันนี้
ซื้อผลไม้
ไม่น่าทุกคนแม้จะปอกให้เราจะลองชิมเพราะว่าผมปอกไม่เป็น อ่าผมอันนี้ไม่เคยกินอันนี้ผมกำลังจะกินครั้งแรก ถ้าไม่ปอกกินไม่ได้หรอก โอเค
ยังไม่สุกเยอะเนาะยังไม่สุกมากนะลูกเนาะ
โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่ายังไม่สุกแต่อันนี้ลูกอันนี้ยังกินได้ใช่ไหมครับโอเค
นิ่มๆอืมใช่แต่กินได้อยู่ลูก
อันนี้กินแบบนี้เลยเหรอแม่
จ้าลูกกัดกินเลยนะลูกนะ
โอเคขอบคุณครับแม่ โอเคทุกคนลอง <laughs> อืม
หวานไหม
หวานหวานเปรียวเปรียวโลโก้ โอ้โห มีอันนี้ด้วย มีหนองด้วยรบ อืม
มองไม่เห็นนะลูก
เห็นไหมเมื่อกี้มีน้องด้วยอ้วน เมื่อกี้ผมกินหนอนไปแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่กล้าสู้ลองกิน เพราะว่า ผมรู้สึกแบบ <coughs> กลัวกลัวแล้ว โอ้ดีนะผมเห็นแล้วถ้าไม่เห็นข้างในผมจะมีแมลงวันแมลงสาบนอนเต็มเลยนะครับ วันนี้อันตรายไหมที่เมื่อกี้ผมกินอ่ะ แน่ใจแต่ถ้าผมตายนะ ถ้าผมตาย โอ้ผมไม่กล้าสู้กินอะไรแล้วตอนนี้แต่อันนี้น่ากินอ้วนอันนี้ผมกินได้ไหม
ได้ได้
อันนี้โอเค
อันนี้ขายยังไง
โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะลองกินอันนี้
ขายยังไง
โลละเจ็ดสิบ
อันนี้ชิมได้ไหมคะ
ลองกินอันนี้ชิมได้ไหมครับพี่
กินได้
ชิมได้
เอาเอาพวงพวงอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
พวงก็เจ็ดสิบ
อ่ะ
อันนี้อันนี้ผมจะลองอันนี้
ก็เลือกพวงพวง
โอ้มันมีอ่อนเลย
อ้วนไถ่ให้หน่อยผมจะลองกินอันนี้ทุกคนแ
เอาเอา
เอา
ต่ตอนนี้ผมจะลองดูดีๆนะถ้าอันนี้ไม่นองนะ
เอาแก่ๆแบบไหนอ่ะ ก็นี่แก่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ผมจะเลิกกินผลไม้ในชีวิต
เอาโลนึงโลละเจ็ดสิบเอากี่ช่อคะ
โอ้ ผมจะดูดีๆเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้กองจับไม่จับแต่
จ้าจ้าเนี่ยแก่ๆนี่เลย
มองฟังนี่จะ
ใช่ไหม เนี่ยสวย เอาไหมคะเนี่ยแก่ๆดิ อ่า
หวานไหม
ฮะ
ยังไม่กินเลยอ่ะแป๊บนึง
โอ้มัน
อืม
มัน
แม่เลือกเอาแบบนี้ก็ได้
ไม่หรอกมันเป็นกรอบ
แบบนี้นะลูกอย่างนี้เรา
นี่ก็เจ็ดสิบเหมือนกันแล้วแต่
แต่เขาไม่ได้เลือกใช่ไหม
ไม่เลือกหรอกค่ะ
อืม
หยิบเลยค่ะทำเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นนะสวยๆเงี้ยค่ะ
อร่อย อันนี้เท่าไหร่ทางดูป่ะนี้
เจ็ดสิบโลหนึ่ง
อันนี้มันอ่อนอ่อนนะลูก
อันนี้โอ้
มันไม่เป็นไรหรอกค่ะมันไม่อ่อนมากหรอกค่ะเพราะเงาะต้องเก็บสามสี เออ
โอเคทุกคนเราจะซื้ออันนี้อันนี้อร่อย แต่เมื่อกี้ผมเจอนนแล้วอันนี้ไม่มีอันนี้อร่อยอยู่โอเคเอาแบบนี้ พี่หนึ่งกิโลเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดสิบ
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 เราจะยองชิมอันนี้นะครับ แต่ตัวนี้
อันไหนมันนิ่มๆเอาเอานิ่มๆนิ่มๆ
โอ้ เลือดเขาโอ้
อันนี้โลเท่าไหร่ลูก
ข้างในเหมือนกระเทียมเลยอ่ะวันอันนี้
ดูดูเขาปอกดูเขาปอกมังคุดแม่ดูกัดปอกมังคุด
ก็โปกไม่เป็นโปกแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
หักเลยหักครึ่งเลยลูก
ไม่ใช่เขาต้องผ่าครึ่ง
โอ้เหมือนกระเทียมแต่ผมจะดูดีๆมีหนองหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ป่ะเนี่ย โอเคทุกคนผมจะลองชิมนะครับ
เปรี้ยวเหรอ
อืม
อร่อยไหม
เปรี้ยวหวานแต่อร่อยนะอันนี้อ้วนผมชอบอันนี้โอ้โห แม่เอาสองกิโล พอละ โอ้ยทุกคนอันนี้อร่อยแต่แต่เมื่อกี้เราเจอหนอง
อันนี้ไม่สามโลร้อยใช่ไหมลูก
อันนี้เราซื้อไปแล้วครับ
ไม่ได้ไหมสาม
ซื้อไปแล้วตอนนี้กำลังจะซื้ออันนี้โลโก้เราจะกลับบ้านแล้วครับผม